จะพาไปกินอาหารในบรรยากาศย้อนยุคในแบบพี่คล้าวทองกวาวมนรักลูกทุ่งเลยนะ
ด
อุ๊ย
ี
เอาไปดูบรรยากาศที่นี่แล้วก็ไปดูอาหารว่าเขาอาหารของเขาเนี่ยน่ากินน่าทานขนาดไหนครับ อ้าวคุณผู้ชมดูนี่
บรรยากาศดีมาก
น่าน่าไปเพราะบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งจริงๆที่นี่คือบ้านห่วงโสมอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเขาบอกว่านี่คือร้านอาหารที่แบบขายแบบตามสั่งแต่ย้อนยุคหน่อยเขาสร้างซุ้มกลางทุ่งนาให้ลูกค้าได้นั่งรับประทานกันแบบ
ค่ะ อา
ย้อนยุค พี่ขาว
จ๊ะ
ทองกวาว
พี่คล้าว
จ้า
แล้วคุณเป็นไอ้ฉ่ำเหรอ?
เอาเป็นไอ้ชำอยู่แถวข้างทุ่งไอ้ชำนั้นมันควาย
เฮ้ย อ๋
จ้า
อ
เอาแต่อย่างนี้แล้วกันคุณผู้ชมร้านนี้ไปนั่งได้แบบชิวๆเขาเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะจนถึงสามทุ่มบรรยากาศดีๆสองสามีภรรยาเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังว่าร้านเนี้ยเปิดมาเนี่ยตั้งใจจะทำอาหารแบบตามสั่งตามใจลูกค้าอยู่แล้วจานหนึ่งก็ประมาณสักสี่สิบบาทนั่นคือเริ่มต้นนะฮะแล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นสปาเกตตี้ซอสเด็ดของเขาเนี่ยนะครับของเขาของเขา
อืม ค่ะ นี่อยากกินแล้วส
<laughs> อยากกินิรอลงรอลิงรอเรือมาหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
เอาสปาเกตตี้ซอสเด็ดราคาจานละสี่สิบเก้าบาทแล้วยังมีสเต็กราคาแปดสิบเก้าบาท
อืม
แต่ละเมนูก็แตกต่างกันออกไปแต่ผมบอกเลยนะถ้าสเต็กกับสปาเกตตี้ราคาแบบนี้ไม่ถึงร้อยด้วยเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยถือว่าราคาดีเลยนะครับและ
ใช
ค่ะ
่
เจ้าของร้านยังบอกอีกว่าร้านเนี่ยเปิดมาประมาณสักสามเดือนและผลตอบรับจากลูกค้าดีมากส่วนใหญ่ลูกค้าจะมากันมาช่วงเย็นแดดร่มลมตกเอาจริงๆถ้าบรรยากาศกลางทุ่งนาถ้าไปสักเที่ยงก็ไม่ไหว
อืม โอ้ ร้อนนิด
อืม
มัน
หนึ่ง
นั่นน่ะสิ
ร้อน
อืม
อ้าววันนี้มีโปรโมชั่นดีๆฮะมาฝากเพียงแค่บอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าว
ตะลอนข่าว
แล้วคุณสั่งอาหารในร้านคุณผู้ชมรับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ลูกค้าถ้าเดินทางไปเที่ยวบอกเลยอย่าลืมนะตลอดข่าวตลอดข่าวตลอดข่าวมาแล้วจ้าคุณจะได้รับส่วนลด
อืม จ้ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ คร
โอ้โฮ ถึงัสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะ
บ
ใช
อ่ะก็สิ้นเดือนนี้ไป
่
จ้
เลย
จัดเต็มไปเลยค่ะ
ะ
อ่ะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วลองโทรไปสอบถามกันด้วยนะครับ
โอ้โฮหิว จ้ะ